แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหลักของผมอยู่ตรงนี้นะฮะ เออ แล้วก็ ก็ด้านบนเนี่ยมีเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะ ก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยเข้าไปใน Discord ผมได้เลยนะฮะ เออเนี่ยถ้าใครอยากเล่นแบบ แบบเนี้ยเออเดี๋ยวผมมีลิงก์ map ให้โหลดนะฮะ คือมันไม่ คือมันไม่ใช่ลิงก์อ่ะ มันจะเป็นแบบดาวน์โหลดไฟล์อะไรสักอย่างนะฮะ เชื่อใจนะ ที่กดผิดนะ ถ้าภาพเบลอขออภัยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ เราจะมาทดลอง ทดลองว่าถ้าเราเอาไอ้พวกเนี้ย ไอ้เนี่ยเป็นหนึ่งหมดเลยอะ เนี่ย ห้าสิบ ห้าร้อยกิกะไบต์เนี่ย สามร้อยวัตต์เนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะอ่อนแค่ไหน เครื่องที่โหด เครื่องที่โหดที่สุดของผมคืออันนี้นะฮะ นี่เลยนะ เป็นหวัดอยู่ด้วย ดีเลย เอา เอา ไปไหน โอเค อี อุ้ย พัง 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 พังไม่พังก็เป็นห่วงไว้ก่อน คอมลง เออ อยู่กันแหละ ดีนะฮะ จอเดี๋ยวค่อยสั่ง สั่งนี้ก็ โอเค เริ่มกันเลย ฮาร์ดดิสก์ อันนี้ สั่งมาสี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อยกิก เอ้ย ห้า เออ ถูกแล้ว ห้าร้อยกิกะไบต์นะฮะ ทิ้ง ทิ้ง เดี๋ยวจะใส่ฮาร์ดดิสก์ก่อนเลยอันแรกนะฮะ เพราะว่าเป็นอันแรกที่เราสั่งมา ใส่ตรงไหนนะฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ปะ ตรงนี้ตรงนี้ เออ โอเค แบบนั้นแหละครับ โอเค ไอ้เป็นแนวตั้งให้เราพอดีเลยนะฮะ อุ้ย ยายายา โอเค แล้วก็ไอดีนะฮะ ก็อยากคิดสภาพว่าถ้าแรมหนึ่งมันจะเป็นยังไงวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซี พี ยู ไกลสุด <coughs> ต้องเรียกว่าคอมเครื่องแรกของผม นี่ เขาเรียกว่าคอมเครื่องแรกของผมเลย แต่ว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยผมเผลอกดเงินไปหนึ่งแสนบาทไงเออ ทิ้งไปหมดเลย ทิ้งไปหมด โอเค อันนี้คือการทดลองนะฮะ ท่านผู้ชมอย่าทำตามนะ เปลืองตังค์ เพราะว่าผมเนี่ยมีเครื่องมีเครื่องขุดบิตคอยน์ตั้งเยอะแยะนะฮะ สามเครื่อง เยอะไหม สามเครื่องว่าเยอะ คือกว่าจะได้แต่ละเครื่องนะใช้เงินประมาณหมื่นห้านะ เยอะ มันเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะ กว่าคุณจะได้มาแต่ละเครื่องเนี่ย อุ้ย อันนี้ก็ใส่ยากยาก ใส่สิ โอเค โอเคแบบนั้นแหละ แล้วก็ ซี พี ยู ละ ซี พี ยู ซี พี ยู นี่อ่อนสุดเลยนะ แล้วก็ พัดลมนี่ อันนี้แล้วกัน เหลืออะไร หมดแล้วเหรอ power supply เออใช่ ทำไมไม่สั่งวะ สามร้อยวัตต์ โอเคนะแบบนี้เลย เออ supply ออกมา โอ้แก่การเป็นหวัดที่สุดเลย คือตอนนอนในจมูกมันตัน ผมไม่รู้ว่าผมจะ เอ้ย โอเค อุ้ยกระเด้ง ถ้ากระเด้งแบบนั้นคือเราต้องทำใหม่นะฮะ ใส่ใหม่ใส่ใหม่ ใส่เข้าไปโอเค คือนี่เดี๋ยวผมทำแล้วผมทิ้งนะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์นะฮะ มีแค่ได้เล่นนะเออ กดเปิดดิ โอเคเปิดได้อยู่ มาจอ จอนี้จอไก่ไม่ได้นะต้องก็จอแบบปกติ เฮ้ยถ้าคุณไปไม่ทันมันก็จะตกแตก ตกแตกแบบไหนเหรอนี่มาดูกันว่าจะตกแตกแบบนี้นะฮะ ถ้าคุณไปรับไม่ทัน นี่ไปตัวนี้เลย เรามาดูกันว่าเครื่องแรกของผมเนี่ย มันจะเป็นยังไง ราคาความถี่กัน เอวัดประสิทธิภาพสิ คือเครื่องนี้ผมเก็บไว้ให้คุณไปขอก็ได้นะ แต่ผมกลัวมันพังไง <laughs> นี่มามาดูกัน ซี พี ยู ห้าพัน นะ กราฟิก สองร้อย อุ้ย พี่ฮาร์ดดิสก์ก็เยอะอยู่นะ โอเค คุณบิตคอยได้อยู่นะฮะ โอเคคุณบิตคอยเลย ยี่หกบิตคอยเลยนะตอนนี้ โอเคเรียบร้อย มา โอเคพอละ คือถ้าผมแลกหมดนะ ได้มาเจ็ดหมื่นกว่าบาทเลยนะ แต่เรานะยังนะ เพราะว่าเราแค่ดูโฆษณาเนี่ยเราก็ได้ได้มาหนึ่งหมื่นนะฮะ ซึ่งตอนเริ่มเล่นแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยผมดูไปประมาณสิบโฆษณา ว้าว ไม่ดูสิบโฆษณาเลยครับ ใช่แล้วครับ คุยกับใครเนี่ย โอ้โอเคถ้าสำหรับคลิปนี้เราดีละกัน ก็ระวังนะฮะ ถ้าคุณมาไม่ทันคุณอาจจะไม่เจ็บโอ้ยชิบหายละ โอเคยังอยู่ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมค่อยเอาลงมาทิ้งนะฮะ นี่เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย เออ ซี พี ยู มันตกลงไปเนี่ยว่ะ เอาแล้วมันเอาขึ้นมาไม่ได้ด้วย ปล่อยไว้กันแหละ เออ ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ มันไหม้แล้วนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีเท่านี้ละกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกวาดขยะแป๊บนึง โอ้ เป็นหวัดก็เป็น อ้าว อุ้ย ปิดไฟวะ ชูด ลง ไม่ลงด้วย ชูด อุ้ย แอร์ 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 เต็มหน้าเลย ชูด โชคดีนะที่มันไม่มีจ่ายค่าไฟนะ ไม่เหมือน Cafe Simulator คือไอเกมนั้นผมเคยเล่นนะ แต่ว่าไม่เคยรีวิว เพราะว่ามันรีวิวไม่ได้เครื่องค้าง ไม่เข้าได้ไง สักอันหนึ่งก็ได้ โอ้แล้วชูดไปไป อันนี้เข้าแน่ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมจะปิด ปิดช่องเลย เข้าไป พูดเล่น ผมไม่ปิดช่องหรอก ไม่เข้าเหรอ เฮ้ย เห็นไหม ผมไม่ได้ปิดช่องแล้วเป็นไง ผมไม่ได้ปิดช่องแล้ว เออ ทิ้ง ทิ้ง หนึ่งรอบเนี่ยเราต้องใส่ให้คุ้ม โอเค ท่านผู้ชมก็ต้องไปดูคลิป ผมกลับมาประกอบคอมอีกครั้งนะฮะ โอ้ อือ โอเคได้สำหรับวิดีโอนี้การที่เราเลือกอะไรก็ใช้บ๊ายบาย